วันนี้พามาชมพ่อพันธุ์ควายแคระครับเอ่อฟาร์มยังเนาะครับฟาร์มยังเนาะ
คอกควายภูผาควายน้อยนะครับ
ครับผม
อยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ตัวนี้คือเจ้าบั้งไฟล้านครับ
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ควายแคระ
อายุ อายุเขาตอนนี้เท่าไหร่ครับ อายุ
อ่าฟันสี่คู่อายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีครับผม
สี่คู่นี่นะครับ
ฟันแท้สี่คู่แล้วครับ
ความสูงครับ ความสูง
ความสูง
รายละเอียดของเขานะครับผม
หนึ่งร้อยสี่เซนติเมตร
นี่ครับผม
แต่ได้เรื่องความยาวมาก
นี่ครับผม
ยาวมากนะครับ
เดี๋ยวป่ารถไฟด้วยพี่น้องเลยนี่ครับผม
รอๆครับรอๆรอๆเลยครับ
บริการบริการผสมแท้ป่ะครับนี่นี่
ผสมจริงตอนนี้เขากำลังวางแผนเฮ็ดโปรแกรมอยู่ครับว่าสิเฮ็ดบ่หรือบ่บ่เฮ็ดแต่ว่าอนาคตมีน้ำเชื้อแน่นอนครับผม
อืม สายสายของเขายังนะครับนิดนึงครับผมสายเพิ่น
อ่า ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นควายบ้านๆครับ
ครับ
เป็นควายบ้านๆเลย แต่ว่ามีการจ่ายลูกแคระมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ตัว
นะครับผม
แล้วก็ที่สำคัญจ่ายกับแม่เตี้ยเลยครับผมไม่เคยจ่ายกับ
ครับผม
ไม่เคยได้บ่เคยได้เมียแคระนะ
โอ้มี
ได้แต่เมียเตี้ย
ครับ คนครับแบกไงเป็นยังอยู่ข้างหลังครับ
ครับผม
เจ้าของฟาร์มใหญ่ <laughs> นี่ครับผม
มาขอจีบ
<laughs> คุณครับ คุณครับ
บ่บ่บ่ค่อยมาละเอียดจนมาจุดแตก
<laughs> ยังยังยังใจแข็งเย็นมาผมครับ ผมก็ถามครับผมครับ เสียง่ายครับผม
ฝากเจ้าบั้งไฟล้านด้วยนะครับผมพ่อพันธุ์ควายแคระครับผม
นี่ครับฝากด้วยครับ ฟาร์ม
คอกควายภูผาควายน้อยครับ
โอเคครับผม ครับขอบคุณหลาย ๆ ครับ สามารถติดตามในช่องไหนนะครับ ผมตัวนี้ อนาคตไกลแน่นอนครับถ้ามีรถ เอ้ยแม่นถ้ามีเงิน
กับคารถ
กับค่ารถ
<laughs>
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับ